นั่งให้เนี้ยท่านบอกโอ้ย
ท่านประธานสภาสุนิตปิ่นคำสมาชิกสภาเทศบาลกำนันตำบลผาอินแปลงนายธีรณัฐวิบูลรัตน์
ครับผม ครับ
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสี่หมู่บ้านค่ะ
โอ้ เอารถขายน้ำรถขายน้ำนี่แม่กับคนขายของ
ยับไปนะจ้า
ขอเสียหาซื้อกินเอาเองดอกก็ต้องเขามาบริการเออบ้านอังนะครับขอขอบคุณหลายๆ
พูด ป้ายเทศบาลนะคะผู้ถือป้ายคือนางสาวพีรชาดารัตนพันธ์และนางสาวพัชรกรแก้วคุณเมืองค่ะ
ต้องมีผู้กำกับกำกับเส้น บอลพันตำรวจเอกเนี่ยผู้กำกับในที่นี้หมายถึงผู้กำกับเส้นนี่แหละ นะครับผ่านไปครับรถพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับ
พระพันปีหลวงค่ะ
พระบิหลวงแล้วก็ พระบรมฉายาลักษณ์หรือมสาธิสลักษณ์ก็ดูเองกันมันอยู่ไกล
ในหลวงรัชกาลที่สิบและพระราชินี
ครับและที่สิบนะครับครับผม ตะกี้ผมจากเราเห็นแต่ในละครพระพันปี นะครับแล้วก็ผู้เชิญธงเรียกว่าผู้เชิญธงนะครับ บ่เป็นถือเลย ผู้เชิญธงทั้งธง ธงไตรรงค์และก็ธงเฉลิมพระเกียรตินะครับข้อมูลอยู่
โดยอปพรทั้งหมดยี่สิบท่านนะคะ
ครับครับครับผม เอาข้อมูลตำบลอื่นๆนะครับ
ผู้ผู้เชิญพระบรมฉายาลักษณ์ โดยนายอภิสิทธิ์นามบุญศรีค่ะ
และ
นางสาวรุ่งฟ้าโปร่งเมืองไทย
ครับผม
เอาฝั่งซ้ายมือของผมนะครับท่านผู้ชมนะครับขอขยับเข้า ข้างถนนหน่อยนะครับเพราะว่า ขบวนนางรำก็จะได้ เห็นเห็นกันทุกคนนะครับ
อยู่เส้นสุดท้ายนั่นเส้นนั่นนะเส้นที่สีชมพูกำลังถ่ายภาพอยู่นั่นละ นางรำจะไปเริ่มตรงนั้นนะครับสีชมพูช่วยกำกับด้วยลูก
เอาเคลื่อนเลยครับเคลื่อนเลยป้ายเทศบาลผาอินแปลงเคลื่อนเลยครับ
เออนั่นตรงนั้นตรงนั้น นะครับ นางรำจะไปเริ่มตรงนั้นนะฮะที่เสื้อสีชมพูนะครับ ไม่เป็นไรไม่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 ต้องปรับนะไม่ไม่ต้องปรับดีแล้วไม่ต้องปรับอีก ไม่ต้องแต่ต้องเลยมันจะหอนบ้างเพราะว่าท่านเดินไปมอนิเตอร์
ขบวนริ้วธงชาติและธงตราสัญลักษณ์โดยอปพรเทศบาลตำบลผาอินแปลงค่ะทั้งยี่สิบท่านค่ะ
อันนี้คือพิเศษนะครับ ของเทศบาล
ป้ายรำเซิงนะคะ ผู้ถือป้ายคือนางสาวริชดาพรพิมพ์สำราญค่ะ สวยงามมาก
ขอเสียงต้อนรับเทศบาลตำบลไผ่แปลงเสิร์เสือ เขาฟ้อนมาเลยนะครับแล้วจะมาโชว์ที่นี่สิบห้านาทีเหมือนกันแต่ไม่ได้เดินมาเปล่าๆนี่เป็นศิลปะอันสูงสุดนางไหเอามาโชว์ที่หน้าเลย ออกจากขบวนมาโชว์ที่หน้าเลยนางไหและป้ายอยู่ด้วยกัน
นางไหนะคะ โดยนางสาวทาริกาชัยหานและกับแก้บนายคเนศบุญล่าค่ะ
ครับมาอีกมาอีกเธอมาอีกเลยเส้นดำหน่อยมาอีกขบวนเขาจะอยู่นั่น เออครับ ข่อยพอเคยฟ้อนดอกข่อยเคยเห็น จะรับไปเรื่อยๆไปหยุดที่เส้นนั่นแหละครับเส้นเส้นที่สอง อันนี้หนึ่งสองสามเส้นนั้นนะครับ เป็นการรำเซิงอีสานบุญบั้งไฟ นะครับจากเทศบาลตำบลไผ่แปลงนะครับ หนักๆแน่นๆฟังนิ่มๆนะครับกำซาว บริมาตะไกนะครับเครื่องเสียงบานเอราวัณ นางไหโชว์แล้ว เคลื่อนรถนะครับทั้งสองคันเลยเคลื่อนให้นางรำอยู่เอาปปรผู้เชิญธงก็เคลื่อน ถึงเส้นทั้งนานละลัง นะครับเอ่อท่าน คณะนางรำจะไปเริ่มที่เส้นของท่านสมจันทร์ใช่ไหมเนี่ยสมจันทร์อสุนใช่ไหมครับอาจารย์บอดจะไปเริ่มตรงนั้นนะเพราะกายบนมันยาว ขึ้นไปอีกพปรขึ้นไปอีก เออพบรมเคลื่อนได้เคลื่อนไปเลยครับรถพบรมเคลื่อนนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใช่ไหมสมจันทร์เนาะ
คันที่หนึ่งกับคันที่สองนะคะ เคลื่อนได้เลยค่ะ
จะโชว์ที่นี่สิบห้านาที นะครับ แล้วได้กี่เพลงก็ไม่รู้แต่ก็ไม่มีเพลงกำหนดก็คือเอราวัณบ้านเรา นะครับสุดยอดมากเลยปีนี้นะครับอากาศโอ้เป็นใจ อากาศแบบนี้เหมาะกับการเพาะปลูกและผสมพันธุ์ เขาเห็นฟาร์มกบ ฝนตกลิ้นเนี่ยเหมาะกับการเพาะปลูกและผสมพันธุ์หมายถึงเอากบ